เปล้า ต้นนี้เป็นเปล้าใหญ่นะคะ หรือว่าเปล้าหลวง เวลาใช้ก็จะใช้ร่วมกันกับเปล้าน้อย กับขลู่ หรือว่าใบหนาดเรานะคะ ตะไคร้หอมนะคะ ใช้สำหรับต้มน้ำอาบ แก้ผดผื่นคัน หรือว่าใช้ใน สำหรับผู้หญิงที่หลังคลอดบุตรแล้วอยู่ไฟไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เหมาะที่จะใช้ในสถานเสริมความงามประเภทอบสมุนไพรนะคะ เราใช้เปลือกต้นแล้วก็ใบเนี่ยต้มกินแก้ท้องเสียบำรุงโลหิตนะคะ เป็นยาบำรุงกำลังที่ดีนะคะ เราพบเห็นได้ที่ไหนพบเห็นตามพื้นที่รกร้างว่างเปล่านะคะ ริมถนนอะไรอย่างนี้นะคะ ชอบพื้นที่แห้งแล้งนะคะ ก็จะพบในเขตร้อนชื้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ